ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
ตรงหุ่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องโตเกียวค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค
เอาสวัสดีค่ะ
ได้แล้วเนาะ
สวัสดีค่ะจะบีไหมล่ะเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้เกียวอยู่กับพี่กินค่ะ
เอียงนะ
เอา
กระบอกมัน
เอาเบเห็นหยัง เบเห็นหยังครับ สวัสดีครับ
หน้าไม่บ่ซุ่ม
อุ้ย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 สวัสดีครับผม
อยากนอนกับบ่จ้ากับปะ
วันนี้เกียวเกียวมาแล้วครับ เกียวง่วงนอนติ
ตื่นมา
เออเบเด้เขาบอกน้ำเบเด้
มันอารมณ์บ่จ่อยไหมตอนนี้ปะ
บ่ สิเบเห็นหนั
เป็นสุดทั้งในเปล่า
ง ตะ
เดี๋ยวได้เดียวหนู
ตะเอ ตะเอ ตะเอเกียวเกียวครับ เกียวอุ้ยอุ้ยเสียงเอียงล่ะน่ะ
งามอยู่งามอยู่
เสียงเอียงล่ะครับ
ขาที่
เฮ้ย
นิ่มเนาะ
เสียงเอีย
ได้หลาย
ง โอ้โอ้ เกียวครับผม เกียวเกียวครับ
งามเลยเดียว
อุ้ย พี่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  อ๋อแม่เอฟเพื่อนบ่ดัง เกียว เกียวบางคนคือขาวเลยละขาวกว่าอีกกินอีกละ อืมตัวเกียวคือขาวเถอะวะ
ไอ้ที่ได้คือปั้นลั่นเนี่ย
อืมเกียวขาวก็อีกกินตัวนี้ เกียวครับผม เกียวเกียวสุดหล่อครับ เกียวสุดหล่อครับ เกียวสุดหล่อครับผม เอานก
เอาก็ตัวใหญ่
นกเอาอันผามาเนี่ย น้ำลายย่อย
น้ำลายไหลย้อย
น้ำจิ้มย้อยน้ำจิ้มย้อย เอาพี่กีบเส้นนะ
เอา
น้ำจิ้มย้อยน้ำจิ้มย้อย
ยังไงดีวะ ไอ้ยังไงดีวะ ไล่ยังไงดีวะ
อืม อยากกับบ่ยิ้มมาได้อมื้อนี้
ขึม
ฮะอยากกับบ่ยิ้มได้อมื้อนี้
อันนี้ขึมได้ไหม
อยากบ่ยิ้มได้อมื้อนี
เจ้า
้ เอาเอา เอา
กระโปรง เนี่ย ว่าถ้าสีแดงมึงเอาฮะ
เออว่ามันสิเอา
อยู่บ่
ห้ามอมนิ้วห้ามอมมือ ห้ามอมมือครับผม ห้ามอมมือนะครับผม
มาก็ถึงเอาไปสับผัดอีก
เออ ห้ามอมมือนะครับผม
คือติ๊กแต๊กติ๊กแต๊กอยู่เลย
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ